ครับผมสวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันเป็นประจำเลยครับสำหรับเมนูอร่อยวันนี้ก็จะเป็นแกงเทโพนะครับ ผักบุ้งเทโพหมูสามชั้นนะครับผมนี่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล ห้าสาม ด้วยนะครับผมแจกสูตรอร่อยกับข้าวครอบครัวนะครับผมไม่ว่าจะค้าขายก็ค้าขายดีนะครับ เมนูนี้นะครับครับเรื่องอาหารการกินนะครับไว้ใจเรานะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันเลยครับ ก็จะมีผักบุ้งไทยนะครับ หรือว่า ผักบุ้ง เย็นตาโฟนะครับอ่าแล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะครับสำหรับแกงเทโพนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นนะครับ เลือกชิ้นสวยๆนะครับผมทั้งด้วยเกลือนะครับ ขยำด้วยเกลือล้างน้ำให้สะอาดนะครับผมแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆ หรือว่าชิ้นหนาก็แล้วแต่ท่านนะครับผมถ้าทำขายก็ชิ้นบางๆได้นะครับแล้วก็มี หัวกะทินะครับ หางกะทิเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะครับ อ่าแล้วก็น้ำมะขามนะครับ ผงปรุงรสใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ลูกมะกรูดนะครับ มีน้ำปลา มี ซอสปรุงรสนะครับอ่านะครับ อ่านี่ครับดูให้เรียบร้อยนะครับ เลือกเอ่อผักบุ้งที่อวบๆนะครับ สดๆนะครับผมอ่านะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่เราจะทำการล้างนะครับผักบุ้งแล้วก็ล้างหมูนะครับเพื่อนๆครับอ่านี่ขั้นตอนนี้ก็คือล้างแล้วนะครับ ล้างแล้วครับ อ่าสำหรับหมูนะครับนี่ก็หั่นชิ้นบางหรือชิ้นหนาครับ แล้วแต่ท่านนะครับอ่าถ้าชิ้นบางก็จะเปื่อยง่ายนะครับ นุ่มง่ายนะครับผมอ่าแล้วก็ผักบุ้งก็หั่นเป็นท่อนอย่างนี้นะครับ โคนที่แก่ๆก็เอ่อทิ้งไปเลยนะครับ อ่าเตรียมพริกแดงนะครับ แล้วก็ ผ่า ลูกมะกรูดไว้นะครับ ลูกมะกรูดเราจะบีบน้ำใส่ในแกงนะครับ เวลาใกล้จะเสร็จนะครับอ่าเพิ่มความหอมนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะลงมือทำกันแล้วนะครับผม นี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับ อ่านะครับผมจะทำด้วยกระทะนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะครับอ่าหรือว่าจะใช้หม้อก็ได้นะครับเพื่อนๆครับใส่ทั้งหัวกะทิและหางกะทิลงไปนะครับอ่าสัดส่วนเท่ากันนะครับ อ่าพอสักพักเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ พริกแกงวันนี้ผมจะใช้เยอะหน่อยนะครับอ่า ครับต้องการความเผ็ดครับผม อ่าพอใส่หมดแล้วเราก็ผัดพริกแกงกับกะทิเลยนะครับ ครับนี่น้ำล้างถ้วยนะครับล้างน้ำล้างถ้วยพริกแกงนะครับผมอ่านี่ครับผัดให้หอมนะครับ หรือว่าท่านใดชอบความแตกมันก็ใช้เฉพาะหัวกะทินะครับลงไปผัดกับพริกแกงนะครับผมอันนี้ผมไม่ต้องการให้มันแตกมันมากนะครับก็เลยใช้ทั้งหัวและหางนะครับลงไปผัดกับ พริกแกงนะครับอ่า นี่ครับผัดผัดสักครู่ให้เขาหอมนะครับอ่าไม่ต้องแตกมันมากนะครับแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นสูตรแนะนำให้เพื่อนๆนะครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับลองไปทำทานดูนะครับรับรองอร่อยเลยนะครับเพื่อนครับ อ่าส่วนผสมก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับผม อ่าเป็นแกงที่ทำง่ายอีกหนึ่งหนึ่งเมนูนะครับ อ่านี่ครับผัดเรื่อยๆนะครับปล่อยทิ้งไปนะครับ ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ค่อยๆผัดนะครับอ่าให้หมูเขามีความรู้สึกนุ่มนะครับหมูเขานุ่มนะครับ ครับต่อไปนี้ก็ใส่ทั้งหัวทั้งหางกะทิลงไปได้ครับเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผม การทำอาหารนะครับต้องใจเย็นๆนะครับอ่า จากนี้ก็เติมน้ำปลานะครับอ่าเราชิมเราชิมน้ำแกงแล้วครับเมื่อสักครู่นะครับอ่าไม่ค่อยมีความเค็มแล้วก็เติมน้ำปลาไปนะครับ อ่าซอสปรุงรสหน่อยนะครับผม อ่าและผงปรุงรสนะครับเติมลงไปได้ครับตอนนี้นะครับ น้ำตาลปี๊บเราจะใส่ทีหลังนะครับอ่านะครับ งั้นเดี๋ยวผักสุกยากนะผมครับช่วงนี้ก็เติมทั้งหัวกะทิหางกะทิลงไปได้เลยนะครับเป็นการเคี่ยวหมูให้เขานุ่มนะครับผมให้เขามีความนิ่มนุ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวเราใส่ ผักบุ้งไปก็ น้ำก็จะพอดีกันนะครับ ครับปล่อยให้เขาเดือดนะครับใช้ไฟแรงนะครับช่วงนี้นะครับผม อ่าหัวกะทิตามลงไปนะครับ ครับเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพนะครับผมเมนูนี้นะครับ อ่าเพราะว่ามีส่วน ของเอ่อผักบุ้งนะครับผักบุ้งมีประโยชน์นะครับแล้วก็ มะขามเปียกนะครับ อ่า ตามร้านข้าวแกงก็จะมีเมนูนี้เป็น เหมือนเหมือนกันนะครับ ทุกร้านเลยนะครับผมสำหรับแกงผักบุ้งเทโพนะครับอ่าจากนี้ไปก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะครับ อ่าหมูเริ่มจะนุ่มแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปนะครับ อ่าคนให้เขาจมน้ำนะครับอ่าคนให้เขาจมในไปในน้ำกะทินะครับ อ่าเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆยุบตัวนะครับโดนความร้อนก็ยุบตัวลงนะครับ อันนี้ครับอ่าเริ่มยุบตัวลงแล้วนะครับ บางท่านก็จะเรียกว่าผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับเพราะว่าอ่าเย็นตาโฟจะใช้ผักบุ้งไทยแบบนี้นะครับ อ่านะครับ อ่าจากนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับ อ่ากะปริมาณแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับอ่านะครับ เผ็ด เปรี้ยวหวานนะครับอ่ากลมกล่อมสามรสนะครับอ่าก็มีความเค็มนิดๆนะครับอ่านะครับอร่อยดีมีประโยชน์นะครับเมนูประจำของแต่ละ ครอบครัวนะครับหรือว่าร้านค้าส่วนมากก็จะมีนะครับแกงนี้นะครับร้านข้าวแกงนะครับ ทำทานเองก็คุ้มนะครับคุ้มนะครับผมครับยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยเลยนะครับสำหรับแกงเทโพนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสชาติด้วยนะครับผมอ่าเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับอ่า สามรสนะครับกลมกล่อมนะครับ นี่ครับตักให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม อ่าเคี่ยวไปสักพักนะครับผมให้ให้ผักเขาเริ่มนิ่มนะครับแล้วก็หมูนุ่มนะครับ อ่าชิมรสชาติไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับจะได้เติมได้นะครับ อ่าบีบน้ำมะกรูดนะครับลูกมะกรูดนะครับบีบน้ำลงไปนะครับแล้วก็ใส่เปลือกลงไปเลยนะครับ อ่านะครับอ่าเป็นการเคี่ยวไปนะครับเพิ่มความหอมนะครับ อ่าเมื่อได้ที่ใกล้จะได้ที่นะครับก็ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับเพื่อนครับ ใบมะกรูดและพริกแดงนะครับ นี่ครับอ่านะครับ น่าทานนะครับหอมนะครับ หอมน่าทานอร่อยดีมีประโยชน์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับทำทานในครอบครัวรับรองคุ้มนะครับคุ้มนะครับ ครับได้หม้อเบ้อเร่อเลยนะครับผมนี่ครับตักให้ดูเลยนะครับ อ่าเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับเมนูอร่อยเมนูนี้นะครับ แกงเทโพผักบุ้งนะครับใส่หมูสามชั้นนะครับผมตักใส่ชามเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับอ่าน่าทานนะครับผมลองไปทำทานดูนะครับอร่อยนะครับ อ่าสามรสเลยครับผม มีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานนะครับครบรสนะครับ อ่านี่ครับใส่ชามแล้วนะครับนี่ครับถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับชัดเจนเลยนะครับ อ่าน่าทานนะครับลองไปทำทานนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามต้อม ชาแนล ห้าสามด้วยนะครับผมสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับแนะนำวันนี้นะครับผมเมนูอร่อยๆนะครับ ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ